เมื่อจะซื้อคอนโดหนึ่งห้อง มีค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องเตรียมกันบ้าง ก้อนแรกที่ต้องเตรียม ค่าใช้จ่ายช่วงทำสัญญา 1. เงินจอง เพื่อรับประกันว่าเราซื้อคอนโดนี้จริง เงินจองมีแตกต่างกันตั้งแต่หลักพันไปถึงหลักหมื่น ตามที่โครงการกำหนด 2. เงินทำสัญญา หลังจากทำการจองประมาณ 7-14 วัน ผู้ขายจะติดต่อให้เราเข้าไปทำสัญญาจะซื้อจะขาย โดยมีค่าใช้จ่ายประมาณ 5,000 ถึง 100,000 บาท ขึ้นอยู่กับมูลค่าของโครงการที่เราจะซื้อ 3. เงินดาวน์ ในกรณีที่คุณซื้อคอนโดอยู่ระหว่างการก่อสร้าง จะต้องมีการวางเงินดาวน์โดยจะอยู่ที่ 5-15%ของราคาคอนโด แต่หากคุณซื้อคอนโดที่ก่อสร้างเสร็จแล้ว พร้อมอยู่ คุณจะไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ ก้อนที่ 2 ค่าใช้จ่ายช่วงโอนกรรมสิทธิ์ ค่าจดจำนอง ถ้าวงเงินกู้เกิน 3 ล้านบาท จะต้องจ่ายค่าจดจำนองที่ 1%ของวงเงินกู้ แต่ถ้าห้องเราต่ำกว่า 3 ล้านบาท จะจ่ายแค่ 0.1%ของวงเงินกู้ 2. ค่าธรรมเนียมการโอนจะอยู่ที่ 2%ของวงเงินกู้ โดยส่วนมากแล้วผู้ซื้อกับผู้ขายจะแบ่งกันคนละครึ่ง 3. ค่าอากรสแตมป์คิดเป็นร้อยละ 0.5 จากราคาซื้อขาย แต่ไม่ต่ำกว่าราคาประเมินทุนทรัพย์ ส่วนสุดท้ายค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นระหว่างการอยู่อาศัย ค่าประกันต่างๆ เช่น ประกันภัย ประกันมิเตอร์ และมีค่าส่วนกลาง ค่าน้ำค่าไฟ และทั้งหมดนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ผู้ซื้อต้องเตรียมก่อนซื้อคอนโด ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลย